สวัสดีครับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่เกม Dynasty ครับซึ่งเป็นไอ้ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมในเราเนี่ยเอาชีวิตรอดจากเอ่อ
จากจากจากโจร
อ๋อโจรครับซึ่งเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากโจรโดยการหาของแต่ละครับซึ่งแต่ละคืนมันก็จะมาบุกฐานเราแล้วป้องกันฐานไม่รู้เราป้องกันอะไรมันป้องกัน
มาทำอะไร อ๋อ ในตู้คอนเทนเนอร์อาจจะมียาบ้าอยู่ร้อยอัน
<laughs>
โอ้ตก
ก็ว่าเราเจอ เป็นอาวุธ
ดีมากเลยอ่ะได้ปืนอ่ะเอามาให้เราใช้มา
เราได้ตำรวจขาวด้วยแบบ
เราฝึก นี้ระดับหนึ่ง
พายุกำลังจะมา
เรา ขอของดีๆไม่มีเลยพายุกำลังมา
พายุกำลังมาถึงแล้วไป
วิ่งวิ่งวิ่ง
แปดฐานแล้วไม่ใช่ การอ่านระบุ
โอ้
ปลอดภัย อะไรคือการอ่านระบุ
เฮ้ยกำลังไป กำลังไป
โอ้โหไปมาเร็ว
กำลังไป
โอ้
โอ้ยหูวิ่งเลย
จริง
เลือดเลือดเราเยอะกว่าเราไปอีก แถม skill เราคูณไวด้วย
เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ
อุ้ย เอาเรื่องมาจากใส่
เราใช้ perk นี้แล้วเลือกเราร้อยห้าสิบ ปิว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 อ้าวยิงโดนศพ ฝังฝังศพฝังศพ
กับเราที่เก็บนิดหน่อย
อ้าวฝังศพไม่ได้ แล้วต้องหาก็อาหารกระป๋องกินด้วยนะเราบัก เราบักอยากพีชีพป่ะ เห็นน้อยหนาในมือแล้วป่ะ ปลาใส่เราบักสลีมั้งเนี่ย
เออเรา แดง
ละคังอุ้ย มากระตืมเลย
โอ้ยมันกำลังฆ่าเรา
ไม่ไม่ไม่ มันกำลังตามล่าตัวเรา มันกำลังจะมาฆ่าเรา
โรงพยาบาลบ้าง
แขนเราขาด
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เรียกว่าขาด เรียกว่าหัก บงชูโอ้จะตายจะตาย โอ้เลือดเหลือโอ้ เดี๋ยวเรามาพาผีกลับบ้านเนอะ ผีระเบิดแล้ว เรามาพาผีกลับบ้านทำไมเออ
ไปตัวเปล่านั่นแหละ ตาย
Warning, now leaving the safe area.
เมื่อไหร่ตายแน่นอน reset ดีกว่า โอ้
พายุกำลังจะมาพอดีเราบักเราบักต้องรีบ reset ละ
น่าจะทัน
ลูกซองเก็บไว้เป็นสำรอง
ไม่ทันพอดี เฮ้ยอยา
เก็บลูกซองไว้สำรองอีกทีแบบตอนเราใช้แบบ
เอามาวางสิ
อุโมงค์วางคืออะไรวะ เพลิงไหม
บัก
เราบักรู้จักเพลิงไหมป่ะ
มันติดบั๊ก
ติดบักอะไร
เจอเราก่อน
อะไรอ่ะโอ้
เราติดบั๊กเราถืออะไรไม่ได้เลยมันติดบั๊ก
เราบักทิ้งไปตัวเลย เราเห็นเราบักถือกระปุกบองอย่างเงี้ย มันวิ่งมาแล้วทำไงดีมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งเข้ามาแล้วไปไป อุ้ยอุ้ยแรงแรง แรงจัดจัด
ไม่ได้อย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้าเราขอเปลี่ยน perk ก่อน
แล้วเราเข้าอ้าเราโอ้ยเรายุ่งกับสายมาอยู่เราก็มาบอกว่าอย่าเพิ่งเข้า ตอนนี้เราก็ไม่ได้เข้าไหมนะ เราว่าเป็นคนปฐมพยาบาลอะ นี่ perk อะไรเนี่ย perk เฮ้ยเราบักเข้ายังอ่ะ
เอาละ
โอเค โมเคอะ ฟีฟ่าหลอนหายไปไหนวะ อันนี้กดตัว F ทำอะไรได้เนี่ยลืมละ อ่ะทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ อ๋อคูดาวชาร์จด้วยตัวอะไรไง
Exiting the safe area.
กันของ ของ
อ๋อ อุ้ย กระบองสองท่อน อุ้ยปืน มีตัวปืนไล่ยิงเราอีกแล้ว ต้องติดตาม
แล้วเราก็ลงไป
อ่ะ โอเค จะแค่ไหน ไอตัวเป็นลูกซองอยู่ไหนวะ อุ้ยโอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ไม่ใช่ปืนลูกซองปืนอะไรไม่รู้
แม่วุฒ
ไม่เราเจอคนมันไล่ยิงเรา
What the heck ตัวอะไร
เราบักโดนผีหลอก jump scare ตายปะ
ไม่ มันคือตัวอะไรไม่รู้ มันกระโดด headshot หัวเราเลย มันกระโดดมาจากไหนไม่รู้ มันก็ยิงปืนกลใส่เราเสร็จแล้วมันก็พุ่งเข้ามาเอา shotgun อัดหน้าเราหัวเบะ
มันคือผีหรือเปล่า
แน่ใจนะมันคือกระโดดได้แล้วมันก็ยิง เรา
เราไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่ที่เรารู้เราเคยเห็นผีมันห้อยหัวอะ พอห้อยหัวปุ๊บพอเราเข้าไปข้างในปุ๊บอยู่ดีแม่ง jump scare เราหายเลยอะเราตายไปเลย
แต่ว่าไอ้ตัวนี้ไม่มี jump scare ด้วยมันเอา shotgun อัดหัว
มันอยู่ตรงไหนอะอยากเจออะ อีฟาดหน้า อยู่ไหน โอ้ได้ได้ไหม เหยียบเท่ากับตายดิ เฮ้ยตัวนั้นปะน่ะข้างบนตรงนั้นน่ะ น่ะตรงนั้นอะตรงนั้นน่ะ
เราก็เห็นเพราะว่าเวลาดู
เฮ้ย พายุกำลังมา
เดี๋ยวนี้
แล้วว่าเป็นอะไรอ่ะ เอนจิเนียร์เหรอ เราว่าเราแบบจะล่อมันมาตรงนี้นะแล้วเราก็จะปาอย่างนี้เลยเนี่ย แล้วเราก็จะอยู่ใกล้
อ่า
จะอยู่ใกล้
แรกง่ายไม่
ๆต้องใช้
ใช้เขาเล่นกันจริงจัง
ต้องใช้ อ๋อจริงจังเหรอตอนนั้นยังเห็นเอาระเบิดมาปาใส่เราตายเลย
รอบนี้เรา
โบ๊ะ มันฟาดเรามาเราก็ฟาดมันกลับ
เฮ้ย damage เล็กขึ้น
อุ้ยอุ้ยยังแรงยังแรง
damage ทำไมมัน buff damage ขนาดนี้วะเนี่ย
เฮ้ยโอ้ ฉันจะตายอยู่แล้วโอ้
โอ้มันโหดขนาดนี้เลยเหรอ อย่าเพิ่งเข้านะเราขอเปลี่ยน perk
เราก็จะเปลี่ยนเหมือนกันเราว่า perk นี่กาก เราจะ perk ไหนดี perk ดีๆมีไหม perk นี้แหละ perk ที่ดี
อะไรอะ
perk นี้ดีไหมเนี่ย อ้าวโอ้ย
เรา perk สุดคลาสสิกตัว
เราก็จะเอาไปด้วย perk หาของอ่ะ ใช่ไหมเราว่ามันคือ perk หาของ
เราเข้าแล้วนะ
มันจะมีกระเป๋าให้ตอนเริ่มต้นแล้วมันก็จะมีแบบสามารถใส่หน้ากากเพื่อกันหมอกได้ อ้าวเราบ้างกันคนละเปิดกับเรา
Warning. You are exiting the safe area.
ทำไมเรารีบเข้าอย่างนั้นเราเข้าไม่ทันไม่ทันนี่ เราบ้างต้องเอามีดปักคอตัวเองนะ
เห็นโนเนมเสร็จแล้วเราก็เลย
ตรงนี้แหละตรงที่แบบเราโดน jump scare เนี่ยเราบัก
เฮ้ยปืน
เราขอเล่นดิปืน เราไปฝึกยิงปืนมาเลยฮิ้ว ระวัง headshot นะเราดูเลย ยาแก้โรค เออ มันยิงทะลุสะพานเลยเหรอ เมื่อกี้มันมีตัวยิงมาข้างหลังเราบักอะ เราบักไหวนะ ฉันพยายามแล้ว
โอ้ยเจ็บ เฮ้ยทำไมเราใช้คิวไม่ได้
ตาย
มันใช้คิวไม่ได้มันเป็นไร
เป็นอย่างนั้นแหละ
แล้วทำไมมันถึงมาเยอะ
เพราะเราไม่ยอมสำรวจที่ว่ามันมาเยอะแค่ไหนมีน้อยไหมมีเยอะมากไหม
อันนั้นเอง เปล่า ถ้ามีแบบ ข้างมี
อ่ะน้ำแข็ง
สำรวจ
Warning. Now leaving the safe area.
เออ ผีผี
ผีหลอกแล้ว ผีหลอกแล้วพี่ผีหลอกแล้ว ผมพบคนตกใจหนึ่งแล้ว เอ๊ะพรุ่งนี้เราหยุด
เย้ เราจะได้มีเพื่อนคุยตอนกลางวันแล้ว
พรุ่ง
The safe area.
เพราะอะไรเพราะไม่มีคนไปส่งโรงเรียน พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้โนเนมก็จะมีเพื่อนเล่นแล้ว
เย้ เรากักตัวสองอาทิตย์จะได้มีเพื่อนเล่นวันหนึ่งแล้ว
วันเดียวก็ยังคุ้มใช่ไหมโนเนม
คุ้มจริงๆ
<laughs> เสียงอะไรไกลเลย
ตัดพิซซ่าได้ไหม
What the fuck เรื่องผัดพิซซ่า
เอาไว้ตัดหัวคน
ลาบักเวลเรื่องไหน ลาบักเวลเรื่องไหน
เฮ้ยเฮ้ย
Serious trauma detected.
โอ
โอ้ย้เวลแปด เวลแปดสิบเนี่ยไปดูดิว่าเขาโหดหรือเปล่า
โอ้ยตาย
ไม่ เราบักได้ปืนหรือเปล่า
อ่านะ
กูเจอคนนี้อีกแล้ว
อ่าสวยแล้วไงจะกลับบ้านทันปะเนี่ย กลับไม่ทันก็ใส่หน้ากาก
พี่ครับพี่ครับ พี่ครับพี่ครับผมเจอคนเดิมอีกแล้วพี่
เอ็ม
กดแล้วกัน
เราต้อนรับ
เราไม่มีของเลยอ่ะทั้งคู่เลยอ่ะ
มาดิ ได้แล้ว
มันมันอะไรอ่ะมันยังยืด
ตาเมื่อ ตาเมื่อกี้มีของมีอาวุธยังสู้ไม่ไหวเลยนะเราปะ
ก็มีเปิร์
แต่เราไม่ได้เอา perk ดีๆมานะ
เออเออ
เป็นไร
เราเอา perk แบบ สายหาของอย่างเดียวเลยนะ
อี
เฮ้ย
เออ
กระโดดต่อย
เฮ้ย เวลเวลสองพันอยู่เนี่ย คุณเวลสองพันช่วยผมหน่อยครับพี่
อ๋อ เราพยายามเรียกวิญญาณออกมาเออ
เดี๋ยวผม
โอ้ยเราไม่มีแรงโอ้เราตาย
เดี๋ยวผม
เห็นไหมเราปะ
โอ้ยพี่เตอร์มันเขากดอะอย่าเพิ่งเข้านะ
เดี๋ยวเราเอา perk เดียวเราบ้างมา ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้ามันมาแต่ฟ้ามันไม่ยอมเข้ามาในดิสเนี่ย
เดี๋ยวเราเอาแมงวันไป
เออเจ็บป่ะ รู้เปล่าเราวะเอ้ยรู้เปล่าเดี๋ยวฟ้าแม่งเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยมเตอะ
เฮ้ยเราไปเล่นเกมนี้โทเรโดดีกว่าปล่อยให้เราบักกับฟ้าเล่นไป
ฟ้าเหลี่ยม คนเองที่แบกผมแหละครับพี่ โอ้แปดสองแบกกู
อะไรนะเทนโดเทนโดบอกว่าอะไรนะ
You are exiting the safe area.
เอ๊ะเบอร์ห้าร้อยมาแบก เอ็มเข้ามาเร็ว
อะ
เอ็ม
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเล่นเดี๋ยวเราเล่นเกมนี้ให้เทนโดดูสักตาหนึ่ง
งั้นเดี๋ยวเรา เล่น
เดี๋ยวเราแชร์หน้าจอ
เพลงนี้มัน เดี๋ยวเพลงนี้เนี่ยมันเพลงไอ้หมา เพลง เพลง
Emotional damage.
ไอ้เหี้ยโนเนมโนเนมโนเนมทำเสียงเหมือนจังวะ
ไม่ใช่เราเปิด YouTube ดูเนี่ย เนี่ย
ฉี่น้องช่วงสูงตา
Emotional damage.
Emotional damage
ตามอีก
ขอขอขอแอดกอแบบเต็มยศได้ไหมพี่ขอนี่
มา เราแชร์หน้าจอให้เดนโดดูละ
ขอ แอดกอ ขอแอดกอแบบเต็มยศเลยนะพี่ ขอพี่เฮ้ยเกมอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเล่นให้ดู
อ่ะ
เกมที่เราบักเล่นอยู่
ตายแล้ว
ใช่
ใช่เหรอ
โอเคนะเอาเป็นว่าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์
นี
ทำไมเมาส์มัน
และกดกระดิ่ง
่
ช้าๆวะ
กิ๊งๆกันด้วย
นี่
สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนใช่ไปนะ
เกมอะไรอ่ะ
เมาส์มันช้าๆวะ
ครับบ๊ายบาย